ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้บริษัทหงมู่ไทยแลนด์แล้วก็ตัวแทนจำหน่ายแม่ดอนนะครับที่เป็นตัวแทนจำหน่ายของบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ที่อยู่ในเขตจังหวัดสุรินทร์เนาะ นะครับก็ได้มาเยี่ยมนะครับลูกค้านะครับพี่ณรงค์เนาะ
ครับ
วันนี้เรานั่งอยู่แปลงของคุณพี่ณรงค์นะครับที่ปลูกอยู่บริเวณหลังบ้านนะครับเป็นสวนหลังบ้านด้วยซ้ำนะครับก็มีการปลูก ปีกว่าก็มีนะครับ1 ปีก็มี3 เดือนก็มีนะครับแล้วแต่เนาะ
ครับ
ลงแต่ละช่วงนะครับอยากให้พี่ณรงค์ครับแนะนำว่าที่ตรงนี้อยู่หมู่บ้านอะไรปลูกไปแล้วกี่ต้น มีความคิดยังไงที่ปลูกไม้พยุงนะครับ
ตรงนี้เป็น อำเภอหนองไผ่ อำเภอสำโรงทาบ ตำบลหนองไผ่ล้อม บ้านหนองคูครับ ออกจากตลาดประมาณ
ครับ
800 เมตร ครับ
อยู่ใกล้ตลาดนี่เอง
ครับ
ครับคิดยังไงที่ปลูกไม้ตัวนี้ครับ
ก็คิดว่ามันเป็นไม้พะยูงก็เลยคิดอยากปลูกเฉยๆนี่แหละครับ
ครับ
ยังไม่คิดถึงเรื่องตลาด เริ่มแรกไม่ได้คิดถึงเรื่องตลาด คิดว่าเรามีที่ว่างเปล่าก็เลยมาปลูกครับ
วันนี้คิดหรือยังครับที่บริษัทมาเยี่ยม
ก็คิด ว่าคงจะ ดีละมั้งก็ มีบริษัทมาเยี่ยมมาชมดูมาติดตาม
ครับ
ก็คง หวังว่าคงจะดีแหละครับ
ครับก็บอกว่าให้ความมั่นใจได้เลยนะครับว่าผมกับแม่ดอนหรือตัวแทนนะครับทั้งประเทศเราก็จะออกเยี่ยมลูกค้าของตัวแทนและลูกค้าของบริษัททุกคนนะครับแล้วไม่ใช่มาติดตามครั้งเดียวแล้วหายกันไปแต่เราจะติดตามปีนี้เรามาดูพัฒนาการแล้วมาให้คำแนะนำว่าเป็นยังไง ปีหน้าเราก็มาอีกเราจะดูแลจนกว่าไม้ของพี่ณรงค์ได้ขนาดนะครับเราถึงจะวางแผนการตัด
ครับ
การปอกแล้วก็ส่งออก
ครับ
ส่วนการรับซื้อเรื่องของตลาดเป็นหน้าที่ของบริษัทที่เรารับซื้อทั้งหมดอยู่แล้วนะครับตรงนั้นไม่ต้องเป็นกังวลเพียงแค่ทางบริษัทก็มาให้ความมั่นใจและฝากพี่ณรงค์เรื่องของการดูแลต้นไม้ว่าโอเควันนี้พี่ณรงค์ดูแลต้นไม้แต่วันหน้าผมเชื่อว่าต้นไม้ทั้งหมดที่พี่ณรงค์ปลูกอยู่ข้างหลังนะครับบริเวณบ้านเนี่ยจะดูแลพี่ณรงค์และครอบครัว
ครับ
นะครับ
ครับ
มันก็จะเป็นเงินออมนะครับ
ครับ
เรามีเงินอยู่หมื่นบาทแสนบาทเอาไปฝากธนาคารถ้า10 ปี12 ปี13 หรือ 15 ปีก็แล้วแต่เนี่ยผมเชื่อว่าก็ไม่สามารถที่จะได้ดอกเบี้ยเป็นล้านหรอกครับ
ครับ
จริงไหมฮะแต่ถ้าเรามีพื้นที่อยู่แล้วซึ่งเป็นทรัพย์สินของเราเนี่ย เราปลูกอะไรนะครับที่จะให้มูลค่า ในอนาคตแก่เรานะครับ ปลูกไม้เนี่ยนะครับ ไม้แต่ละชนิดดีหมดพี่จะปลูกไม้สักไม้พยุงนะครับ
ครับ
ไม้ประดู่ดีหมดครับ จะปลูกยางนาก็ดีคือไม้ทุกไม้มันมีคุณค่ามีประโยชน์ต่างประโยชน์ต่างชนิดกัน ราคามีความแตกต่างกัน ความต้องการของตลาดก็มีความต้องการที่แตกต่างกัน แต่ผมบอกคุณผู้ชมว่าในบรรดาไม้พยุงทั้งหมดมันก็มีหลากหลายสายพันธุ์ นอกเหนือจากพันธุ์บ้านเราแล้ว มันก็มีราคาที่แพงที่สุดคือสายพันธุ์ของจีน ที่คนจีนเรียกว่าไหหนานฮวงหูลี่
ครับ
นะครับ แต่แล้วก็จะมีสายพันธุ์ของเวียดนามที่สลับกันขึ้นลงนะครับสองกลุ่มตัวนี้ จะจัดอยู่กลุ่ม class one ถ้าเป็นสายพันธุ์ของเวียดนามก็คือเวียดนามจะเรียกเยี่ยหนานฮวงหูลี่ ที่รู้จักกันในนามไม้ฮวงหูลี่เนี่ยนะฮะ อันดับที่ 3 ของราคาที่ติดที่คนนิยมนะครับในเรื่องของพยุงก็คือ พยุงอินเดีย แล้วก็ของไทยเนี่ยรู้สึกว่าจะติดเป็นอันดับ 5 จัดกลุ่มอยู่ในราคาที่สูงเหมือนกัน แต่จัดกลุ่มอยู่ในกลุ่มของ high-end เท่านั้นนะครับ แต่มันไม่ใช่ top บนสุด ถ้าเหมือนเทียบกับรถก็มีคำว่าเรียกว่ารถเหมือนกันครับ แต่รถมันก็มีหลายรุ่นหลายราคา ไม้พยุงก็เหมือนกัน มันก็มีหลากหลายหลายสายพันธุ์หลายราคาที่ต้องการ กลุ่มของไม้พยุงจัดเป็นกลุ่มของไม้เนื้อแข็ง แล้วก็มีเนื้อแดงนะครับ เป็นความต้องการของตลาดไม่ว่าจะเป็นตลาดของฝั่งเวียดนามเอยจีนเอยแล้วก็ทางประเทศทางยุโรปเอยนะครับ แต่ตลาดของเราส่วนใหญ่ที่เรา ประสานงานกันไว้นะครับและหาแหล่งตลาดรองรับเนี่ยก็คือจะอยู่ที่เวียดนามแล้วก็จีนเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นความต้องการของไม้เนี่ยไม่ต้องห่วงครับ เห็นพี่ณรงค์คุยกันตอนต้นว่าราคามันจะตกไหม
ครับ
จริงไหมฮะว่าคนปลูกขึ้นเยอะๆราคามันจะตกหรือเปล่า
ครับ
ผมบอกงี้เลยครับแม่ดอนเวลาอธิบาย กับลูกค้าของตัวแทนของเราทั้งหมดก็คือ ไม้เนี่ยมันเป็นทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไปท่าน
ครับ
ไม้มันไม่ใช่ว่าเป็นพืชที่ต้องเก็บเกี่ยวอยู่ตลอด แต่ให้รู้ไว้ว่าพืชอะไรก็แล้วแต่ผลผลิตอะไรก็แล้วแต่ที่เก็บเกี่ยวอยู่ตลอด เราคาดการณ์เรื่องราคาไม่ได้ เพราะเราไม่สามารถที่จะคำนวณปริมาณที่มันออกมาในต่อปีนั้นได้ อย่างเช่นข้าวอย่างเงี้ยนะฮะ ข้าวเนี่ยเก็บเกี่ยวทุกปีจริงไหมฮะ
ครับ
ถึงเวลาเก็บเกี่ยวไม่เป็นราคาเราก็ต้องเก็บ ถ้าไม่เก็บก็คือพืชผลเสียหายนะครับ ผลไม้ก็เหมือนกัน
ครับ
ถ้าไม่เก็บเกี่ยวก็ถือว่าเน่าเสียไป
ครับ
นะครับ แม้ว่าจะไม่เป็นราคาเราก็ต้องเก็บ แต่ถ้ามันเป็นราคาเราก็เก็บแบบรอยยิ้มหน่อยจริงไหมฮะ แล้วก็ยางพาราทำไมราคาถึงมันไม่นิ่งทั้งวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับ มันคงไม่ขึ้นไปมากกว่านี้หรอกผมมองนะครับ เพราะอะไรครับ ผลผลิตจากยางพารามันออกมาทุกวันครับ
ครับ
คนปลูกเพิ่มใหม่ขึ้นก็มี แต่มันไม่ได้หมดหายไป
ครับ
นะครับ แต่ไม้มันเป็นทรัพยากรที่คุณขุดแล้วครั้งหนึ่งเนี่ยพรุ่งนี้คุณไม่มีใช้แล้วนะครับ คุณใช้แล้วหมดไปนะไม่รู้ไม้ไปตกมือที่ใคร นะครับ ไม้ใช้แล้วหมดไป คุณต้องรอไม้ตัวปลูกใหม่เนี่ยต้องรอเป็น10 ปี
ครับ
จริงไหมครับ บางทีบางไม้บางชนิดอาจจะสั้นหน่อย ไม้บางชนิดอาจจะยาวหน่อยนะครับ การที่เลือกพยุงสายพันธุ์นอกก็คือ1ด้วย การที่มันสามารถขายไม้ขนาดหน้าเล็กได้นะครับ ตั้งแต่หน้า 5 หน้า 6 ขึ้นไปก็เริ่มได้ขายได้ละนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะดูแลไม้ ได้ขนาดหรือเปล่านะครับ สิ่งหนึ่งสำคัญก็คือ อย่าไปหลงเชื่อมิจฉาชีพนะครับ ไม่ใช่มิจฉาชีพต่างๆ ก็มาหลอกกันนะครับ มาหลอกขายกล้าบ้างนะครับ เป็นกล้าที่ไม่ได้รับการลงทะเบียนบ้างนะครับ ผมว่าไปซื้อจากที่ไหนก็ได้ แต่บอกเลยว่าให้เกษตรกรไปซื้อจากแหล่งที่มีความน่าเชื่อถือหน่อยนะครับ แล้วก็ขอใบเอกสารรับรองว่าต้นไม้ต้นนั้นได้รับการขึ้นทะเบียนไว้หรือยัง ถ้าได้รับการขึ้นทะเบียนไว้แล้วโอเคซื้อเถอะ แต่ซื้อแล้วก็ขอหลักฐานไว้นะครับ จากนั้นปลูกไปแล้ว3 ปีเนี่ย เราก็สามารถที่จะเริ่มขึ้นทะเบียนแปลงปลูกได้ ใช่ไหมครับว่าในครบ3 ปีผมจะมาดูทุกปีปีที่3ผมก็จะพาอำนวยความสะดวกนะครับผมก็จะประสานตัวแทนตัวแทนก็จะประสานพี่ณรงค์แล้วว่าขอเอกสารรวบรวมเอกสารหน่อยว่า เราจะขึ้นทะเบียนแปลงปลูกของพี่นะครับ
ครับ
การขึ้นทะเบียนแปลงปลูกของไม้ที่ติดในบัญชี2ไซเตสนะครับ กลุ่มของไม้พยุงเนี่ยติดบัญชีแน่นอนบัญชี2ไซเตสนะฮะ
ครับ
ต้องปฏิบัติตามข้อกฎหมายของ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ มันจะมีข้อกฎหมายที่บัญญัติไว้อยู่ แล้วก็การที่จะขึ้นทะเบียนแปลงปลูกต้องปฏิบัติตาม ประกาศของกรมวิชาการเกษตรที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษา ฉบับเมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน 2562 นะครับ ลองไปอ่านดูนะครับ มันก็จะมีหลักเกณฑ์ในการขึ้นทะเบียนแปลงปลูกที่ดินแบบไหนที่ปลูกแล้วสามารถขึ้นทะเบียนแปลงปลูกได้ แต่ผมบอกได้เลยว่าการปลูกกลุ่มไม้ของไม้พยุง ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์นอก ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ไทยนะครับ ให้ปลูกบนพื้นที่ดินกรรมสิทธิ์นะครับ แล้วก็ปลูกในบนพื้นที่ดินที่ถูกระบุในตามประกาศของกรมวิชาการเกษตร ที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาวันที่ 18 พฤศจิกายน 2562 นะครับ ให้ไปอ่านดูที่จะไม่สามารถขึ้นได้คือที่ที่เป็นไม่มีเอกสารสิทธิ์นะครับ ไม่ต้องปลูก ที่ที่เป็นภปท5ไม่ต้องปลูกนะครับ ไม่สามารถที่แจ้งขึ้นทะเบียนแปลงปลูกได้ และอันดับถัดมาก็คือถ้าไปเล่นพยุงสายพันธุ์นอก ต้องเป็นต้นกล้าที่ได้รับการขึ้นทะเบียนไว้แล้วเท่านั้น นะครับ ต้องระมัดระวังให้ดีตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นพี่ณรงค์สบายใจได้เลยการซื้อต้นไม้จากตัวแทนนะครับ แล้วก็มีพี่ดอนดูแลอยู่เนาะนะครับ พี่ดอนคงมาให้คำแนะนำและดูแลพี่ดอนตลอดนะครับ หากใครสนใจในเรื่องของไม่ว่าการดูแลในเรื่องของการปลูกไม้นะครับ ในเรื่องของการขอขึ้นทะเบียนนะครับ ในข้อกฎหมายต่างๆ ในเรื่องของการดูแลปุ๋ยนะครับต่างๆ ก็สามารถติดต่อซื้อกล้าพันธุ์ได้ที่แม่ดอนนะครับ แม่ดอนเบอร์โทรอะไรครับ
098-038-9749 ค่ะ
ครับแม่ดอนพร้อมจะให้ความรู้แล้วก็ดูแล ไม่ใช่แม่ดอนไม่ปลูกนะครับ แม่ดอนก็ปลูกเยอะนะครับ ซึ่งเราก็ในคลิปก่อนๆก็จะเห็นว่าเราก็ไปเยี่ยมชมที่สวนแม่ดอนมาละนะครับ ท่านก็ปลูกไปแล้วหลายร้อยต้นใช่ไหมฮะ
400 กว่าต้น
400 กว่าต้น เพราะฉะนั้นก็เป็นเงินมหาศาลถ้าเราทำต้นไม้ ได้ขนาดนั้นนะครับ ผมว่า คิดง่ายๆเลยว่าเราทำอะไรที่1ไร่นะครับเราจะมีเงินเก็บถึง1ล้านแต่ถ้าต้นไม้โตเท่ากันหมดนะครับที่ได้ขนาดเท่ากันหมดแต่ผมว่าการขายไม้ในอนาคตเนี่ยมันเป็นเรื่องของการดูแลว่าไม้แต่ละต้นมันโตไม่เท่ากันพี่
ครับ
จริงไหมฮะไม้ปลูกข้างกันเนี่ยมันจะโตไม่เท่ากันเลย
ครับ
ปีนั้นอาจจะได้ตัดต้นไม้ฝั่งขวาก่อนก็ได้ก่อนค่อยตัดฝั่งซ้ายจริงไหมครับ
ครับ
ก็แล้วแต่นะครับมันอยู่ที่การวางแผนและการดูแลนะครับผมก็อยากจะสร้างความเข้าใจนะครับ ความสำเร็จไม่ใช่จะสำเร็จในวันเดียวผมบอกเลยว่าคนที่คิดกล้าทำและความคิดที่แตกต่างจากคนอื่น นะครับมันจะมีความสำเร็จตามมาแต่เราต้องมีความพยายามว่าเราลงมือทำหรือยังนะครับเราอย่าไปรอว่าคนนี้จะสำเร็จหรือคนนั้นจะสำเร็จแล้วเราค่อยทำตามเขาถ้าคิดแบบนั้นนะครับเราไม่มีวันรวยหรอก นะครับแต่ว่าใครจะปลูกไม่ปลูกก็แล้วแต่ให้ศึกษาข้อมูลดูก่อนนะครับโดยเฉพาะกลุ่มไม้ การปลูกไม้ที่ต้องอาศัยระยะเวลานะครับแน่นอนคุณอย่าปลูกพืชเชิงเดี่ยวอย่างที่ผมบอกให้ปลูกพืชแบบผสมผสานไปด้วยในระหว่างทางเราจะเอาอะไรกินใช่ไหมฮะบางคนปลูกไม้แล้วฉันจะกินอะไรอ่ะปลูกแล้วเป็นบ้าหรือเปล่าเนี่ยปลูกอะไรกันนะครับไอ้คนเป็นบ้าเนี่ยนะครับแต่ว่าความคิดเราควรเปลี่ยนได้ละนะครับเพราะฉะนั้นคนเรามันจะรวยได้ก็เพราะความคิดเนี่ยแหละครับคิดต่างแต่ไม่ได้แตกแยกครับ เชื่อผมไหมครับในการคิดต่างที่ไม่แตกแยกก็คืออยู่ร่วมกับสังคมได้คุณไม่ทำ ถ้ายังไม่ปลูกไม่เป็นไรรอให้เราขายไม้ก่อนค่อยเดินตามเราก็ได้นะครับ
ครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับก็บริษัทหงมู่ไทยแลนด์ก็ดีใจนะครับแล้วก็ดีใจที่พี่ดอนดูแล ลูกค้าทุกคนนะครับก็ฝากพี่ดอนด้วยว่าถ้าลูกค้าปีไหนขึ้นถึงปีที่3แล้วเราก็จะมีเอกสารนะครับ แจ้งมายังตัวแทนทุกท่าน นะครับแล้วก็จะมีการจัดประชุมอบรมสัมมนาของในแต่ละภูมิภาคอยู่ครับเพื่อให้ความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการขึ้นทะเบียนตรงนี้นะครับ ก็พี่ณรงค์จะสอบถามอะไรไหมครับในคลิปนี้
ก็ยังไม่มีอะไรครับตอบ
ยังไม่มีอะไรแต่ก็แนะนำนะครับดินก็เป็นดินหน้านาเนาะรู้สึกว่ามาก็มีต้นโตมั่งต้นไม่โตมั่งแต่ว่าผมดูสภาพแล้วเนี่ยโอ้พี่ณรงค์ให้การใส่ใจที่ดูแลมากนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้นะครับบริษัทหงมู่ไทยแลนด์และก็พี่ดอนนะครับหากใครสนใจต้นกล้านะครับก็สามารถติดต่อได้ที่พี่ดอนหรือติดต่อได้ที่บริษัทนะครับบอกเลยว่า
ครับ ครับ
ลูกค้าไม่จำเป็นต้องเสียค่าน้ำมันรถไปเอาถึงบริษัทศูนย์ใหญ่กาฬสินธุ์หรอกครับนะครับติดต่อได้ตัวแทนทั้งประเทศนะครับราคารับรองว่าต้นกล้าราคาเท่ากันครับนี่คือเราอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้านะครับ
ครับ
ก็ให้ความสบายใจได้ในตรงนั้นนะครับสามารถเช็คราคาได้ทั้งทุกศูนย์ทั่วประเทศถ้าเราไม่มั่นใจนะครับถ้าเราไม่ติดตามต้นไม้อนาคตข้างหน้านะครับเราจะมีไม้ส่งออกได้อย่างไรถ้าทุกคนดูแลไม้ให้เรานะครับเราจะพาเกษตรกรและก็ผู้ปลูกทุกคนเดินไปพร้อมกับบริษัทอย่างความมั่นใจ นะครับ สู่ความมั่งคั่ง แล้วก็ความมีสุขนะครับ ในอนาคตอย่างแน่นอนสำหรับคลิปนี้ก็คอยติดตามว่าคลิปหน้าเราจะไปเยี่ยมชมแปลงไหน ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับครับครับขอบคุณครับ